รีวิว map ตอนที่ 3 map คนไทย Road Sing SS 5.3 มาดูกัน มีมอไซค์ให้ขี่ด้วยนะ
ใช่แล้วครับ มอไซค์แรงมาก ดูล้อดิครับ เล็กมาก โซ่ผมก็แต่งใหม่ แถมท่อนี่ไม่ต้องพูดถึง
เอาแล้วคนซ้อนล่ะ
ซ้อนบ่ได้
ในแมปมีรถมอไซค์ให้เลือกเพียบ
Wow.
ดูอย่างคันนี้ดิ
โอ้โห สุดจริง
โหเหมียวชอบคันนี้นะ อารมณ์เหมือนรถวิบากเลย คันนี้ก็ มันไม่เล็กไปหน่อยเหรอ
ไอ้ถึงจะเล็กแต่แรงนะครับ ดูด้วย
รถแต่ละคันสังเกตได้เลยว่าโหลดต่ำทุกคัน และดูคันนี้ดิ โอ้โห สีแดงแรงฤทธิ์และที่สำคัญไม่มีกระจกและไม่มีไฟให้แสบลูกตาเล่น มันใช่อยู่ ขับที่ถนนมันผิดกฎหมายนะ ไม่มีทั้งไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟหลังแถมไม่มีกระจกอีก บอกได้คำเดียวเลยว่า
รถแต่ละคันมีเสน่ห์เฉพาะตัวค่ะพี่ โอ้ย ไร้ซึ่งความปลอดภัย โอ้ยซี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 แต่เสียงดังใช้ได้เลยนะคะ เข้ากับสภาพผิวหน้าหนู
โอเค ไปดูส่วนต่อไปกันดีกว่า เราจะมาลองขับมอไซค์กันดู มาดูกันว่าความเร็วของรถจะแรงขนาดไหน ฟังจากเสียงท่อแล้วก็น่าจะแรงมาก
โอ้โห
ของแท้ ต้องเสื้อเปิดด้วยนะ สังเกตดูเคยเห็นไหม เวลาเขาขับอะเสื้อข้างหลังเขาจะเปิดด้วยนะ แล้วดูวงการเลี้ยว
ว้าว สุดจริง
อย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีนะทุกคน แล้วนี่มันใช่ที่ที่จะ
บัลเลยหวาดเสียว
ก่อนแน่นๆนะน้อง เดี๋ยวพี่จะพาน้องไป รับรอง
ได้ไปนรกก่อนแน่นอน